テレサは世界一可愛いのよ。バーン。
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอาจารย์เอเลเบเกอร์ วันนี้เราอยู่ที่เกม Honkai Impact 3 นั่นเองครับ ตอนนี้เกม Honkai Impact 3 ได้มีอายุถึง 4 ปีแล้วนั่นเอง เย่ตบมือ อยู่มานานจริงๆครับกับเกมนี้นะฮะ นี่ฉลองครบรอบ 4 ปีนะครับ มีกิจกรรมมากมายให้เล่นด้วยครับ อย่างเช่น fan art นี่หรือทำวิดีโอ content นะครับ เปิดงานฉลองแบ่งปันอาหารอย่างเป็นทางการ อันนี้เป็นอีเวนท์ที่สำหรับคนที่ดู Honkai Cooking นะครับ ก็สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ หรือว่าคนที่ไม่เคยร่วมก็หรือคนที่ไม่เคยดูก็สามารถร่วมได้เหมือนกันนะครับ แค่ กิจกรรมง่ายมาก แค่ทำเมนูที่อยู่ใน Honkai Cooking นะครับ ออกมาให้แล้วก็ส่งผลงานเข้าที่ HoYoLAB ได้เลยนะครับ จะเป็น fan art ก็ได้ หรือจะทำของจริงมาให้เลยก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ถ่ายรูปมานะครับ นี่ กัปตันคะรู้หรือเปล่าว่าการทำอาหารที่ก็เป็นวิธีหนึ่งในการแสดงออกถึงความรัก ในการฉลองครบรอบ 4 ปี นี่เองก็เป็นโอกาสสุดพิเศษที่คุณจะได้ แสดงความรักต่อเหล่าวาคิเลียด้วยนะ มามอบความทรงจำครบรอบอัน ไม่อาจลืมได้ลง ด้วยการทำอาหารที่วาคิเลียชอบทำกันเถอะ หรือบอกไปหรือเปล่าว่ากิจกรรมนี้มีรางวัลด้วยนะ นี่นะครับ มีเวลาตั้งแต่ 8 ตุลาถึง 29 ตุลาครับ นี่ใครก็อยากร่วมไปร่วมได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเป็นได้ทั้งรูปภาพที่เราทำเมนูนั้นจริงๆขึ้นมา หรือจะวาด fan art ก็ได้ fan art ที่เกี่ยวกับเมนูนี้แล้วก็ตัวละครนะฮะ แล้วก็เป็นวิดีโอนะครับ ได้หมดเลยนะฮะ โหวตลงคะแนนตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ นี่ กล่องของว่างของฮงไกครับ ฉลองครบรอบ 4 ปีสุดพิเศษ กล่องของว่างฮงไกส่งตรงถึงมือคุณ นั่นคือของชิ้นนี้จะส่งถึงตัวผู้เล่นหรือพวกเรานะครับ ถึงบ้านแน่นอนนะครับ นี่ตามนี้เงื่อนไขง่ายๆครับ เพียงแค่คุณเลเวล 88 นะฮะ ก็คือเวลตันของตอนนี้นะครับ ฉลองครบรอบ 4 ปีสุดพิเศษกล่องของว่างฮงไกส่งตรงถึงมือคุณ ในช่วงเวลากิจกรรมกัปตันมีเลเวลถึงเลเวล 88 สามารถล็อกอินเข้าสู่เกมและรับรางวัล กล่องของว่างฮงไกได้นะครับ โอเค โดยเงื่อนไขก็เลเวล 88 นะครับ มีเวลาให้เล่นถึงวันที่ 21 ตุลานะครับ ก็คือตรงตามนี้เลยถึง 2 ตุลา เอ้ยคือ 2 ธันวาครับ ตามนี้ มีเวลาให้เกือบ 2 เดือนนะฮะ ในการแบบ ร่วมกิจกรรมนี้หรือว่าปั่นเวลนะครับ 88 นะฮะ ผมว่าสำหรับสายบางคนน่าจะทันแหละนะฮะ ช่วงนี้มันก็มีพวกอีเวนต์ boost EXP อยู่นะครับแต่นี่ กิจกรรม community นะครับทริปฉลองวันเกิดเซเลนะครับ ก็คือวันเกิดเซเลนี่ผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะแต่ว่า ยังไอ้นี่อยู่เดี๋ยวผมไปดูประวัติอีกทีนะฮะ กัปตันจะพาฉันไปไหนเหรอไปสวนสนุกหรือเปล่าที่นั่นมีไอศครีมรสสายไหมที่ฉันชอบด้วยนะ ไปดูเทศกาลดอกไม้ไฟ ฉันอยากดูดอกไม้ไฟกับพี่โบเนียมาตลอดเลย นี่นะฮะก็ไปร่วมกิจกรรมได้ครับโดยการส่งคำอวยพรให้กับเซเลในโฮโยแลบนะครับจะไปทั้งรูปภาพวิดีโอหรือเป็นคำอวยพรแบบโพสต์เฉยๆก็ได้นะครับได้หมดเลย นะครับนี่ใช้สถานที่ที่คุณอยากพาไปหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ครับ ได้หมดเลยนะครับโอเค มากลับเข้าที่เนื้อหากันครับ โดยวันนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือการเล่นเนื้อเรื่องนะครับหรือไปดูเนื้อเรื่องดีกว่าผมไม่น่าจะเรียกว่าได้เล่น นะครับในบทที่25บทย่อยครับดาบอมตะนะฮะ นี่ ครับก็จะมีให้ดูอยู่แค่นี้นะครับ2อันนะฮะ E X 9นะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ โอเคมา let's go ครับ ลางสังหรณ์แรก ไม่มีทางให้ถอยแล้วอนาคตเป็นเหมือนหนองน้ำที่จะทำให้คนจมลึกลงไปเรื่อยๆเล่นเป็นเบียงก้านะครับไป let's go วันต่อมาหลังจากสิ้นสุดการทดลองเชื่อมต่อจากวานฟองอากาศกับตัน กับ หลังจากสิ้นสุดการทดลองเชื่อมต่อจากวานฟองอากาศกับต้นไม้เจนภาพ
みんなが全力で協力してくれたおかげで、昨日の実験を円満に終わらせることができた。
ด้วยความช่วยเหลือจากทุกคนการทดลองของเมื่อวานจึงพูดได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง
これからそう遠くない未来、天命は崩壊と対抗してきた人類の歴史に決定的な一歩を踏み出せるだろ
ต่อจากนี้เชื่อว่าอีกไม่นานเซ็กเซลก็จะสามารถก้าวเข้าสู่ประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ระหว่างมนุษย์ชาติและฮงไกได้อย่างมั่นคงและเด็ดขาด
う。もちろん、きっとみんなも分かっているとは思うが、人類の歴史において決定的な進歩には、一部、時には多くの者たちの利益を犠牲にする場面がある。
ทุกคนคงรู้กันดีว่าความก้าวหน้าทั้งหลายในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ย่อมสร้างความสูญเสียให้กับคนส่วน น้อยอย่างเลี่ยงไม่ได้บางครั้งยังบานปลายไปถึงคนส่วนใหญ่ด้วย
しかし、人類全体にとってはそういう犠牲は限られた、一時的なものであるということに僕たちは目を向けなければならない。
แต่เราก็ต้องตระหนักด้วยว่าสำหรับมนุษย์ทั้งหมดทั้งมวลแล้วความสูญเสียแบบนี้มีขีดจำกัดและเกิดขึ้นแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น
ネゲントロピーが邪魔をしてくるかもしれないし、ヨルムンガンドも物質的な手助けをしてくれないかもしれないが、
แอนตี้เอนโทรปีอาจสร้างปัญหาให้เรา และอัศวินแห่งพิกาดก็อาจไม่ให้ความช่วยเหลือด้านทรัพยากร
天命という要塞が地平線にある限り、人類はこの一歩により明るい未来を迎えるだろう。
แต่ตราบใดที่เซ็กเซลยังคงยืนหยัดอยู่ได้ สิ่งที่เราทำได้ก็จะทำให้มนุษยชาติก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสได้
オットーさん、その長話はまだ終わらないの？本当に大事な話はこの後でしょ。
คุณออตโต้ คุณพร่ำเสร็จหรือยัง ประเด็นสำคัญที่จะพูดอยู่ท้ายสุดไม่ใช่เหรอ
<coughs> では、要点だけ言おう。
แอม สรุปสั้นๆก็คือ
これからの任務を計画通りに遂行するために、主教としてみんなに天命最後の S 級バルキリーを紹介しよう。
เพื่อให้มั่นใจว่าภารกิจต่อไปจะดำเนินการไปตามแผน ฉันในฐานะบิชอปขอเปิดเผยตัวตนของไวเคเรียระดับ S คนสุดท้ายของเซ็กเซลอย่างเป็นทางการ
僕本人がこの座を降りるまで、今後の任務の中で彼女は君たちと密接な連携を取ることになる。
ในภารกิจต่อไป เธอผู้นี้จะร่วมมือกับทุกคนอย่างใกล้ชิด จนกว่าฉันจะทำสำเร็จและถอยฉากออกมา หลังจากออตโต้แนะนำเสร็จ ใบหน้าที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นในศูนย์บัญชาการของเซ็กเซล เช่นเดียวกับการทดลองก่อนหน้านี้ การปรากฏตัวของเธอเป็นการบ่งบอกว่า แผนการที่บิชอปเตรียมมาตลอดชีวิตได้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ลูกเต๋าถูกโยน วงล้อแห่งโชคชะตาทั้งหลายที่ฝืนจับมานานในที่สุดก็เริ่มหมุนขึ้นมาพร้อมๆกัน สุนทรพจน์นะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เพราะประเด็นหลักน่าจะอยู่ใน cutscene สุดท้ายเนาะ มาครับ มาดูกันว่าวิดีโอนี้คืออะไร ถ้าเป็นวิดีโอที่เคยเผยแพร่ไปแล้ว ก็น่าจะอาจเป็นอันเดียวกันก็ได้ แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ โอเค งั้นไปดูกันดีกว่า
以上、この otto apocalypse は本日をもって天命司教の座を退き、組織を抜けさせてもらう。
お久しぶりです、お寿司様。
そろそろ約束を果たしてもらおう、古き友よ。僕は来たよ、カレン。
ไป teaser ที่เราเคยเห็นกันแล้วจริงๆด้วยครับ ก็คือ สรุปภาพง่ายๆครับ ก็คือ Otto Apocalypse ได้ทำการสลับตำแหน่งจาก บิชอปของเซ็กเซลแล้วนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ต่อสู้หลังจากนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนั่นเอง นะฮะ เป้าหมายสูงสุดของ Otto นั่นก็คือมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ซึ่งหลายคนน่าจะรู้กันดีนั่นคือคาเรนนั่นเองนะฮะ จะไปยังไงนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฮองไคนั้นได้มีภาคใหม่นะครับก็คือ Honkai Star Rail นะครับ ซึ่งเป็นในเรื่องต่อจาก คิดว่านะ น่าจะต่อจาก Open World ของสิ้นหายนะฮงไกนะครับ ผมบอกเลยว่าอยากเล่นนะฮะ แต่ว่า ตอนนี้ผมยังเล่น Open World ของสิ้นหายนะฮงไกยังไม่จบนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มกลับมาเล่นอีเวนต์นี้ หรือว่าไอ้ Open World เนี้ยรัวๆนะครับ ก็คือระหว่างที่รออีในเรื่องใหม่เนี่ยแหละนะฮะ โอเค ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอยติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ 10,000 ไลค์ 10,000 เอ้ย 10,000 Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ติดตามจนถึงทุกวันนี้ครับ ผ่านไปเวลานานจริงๆ กี่ปีแล้วเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะอย่างต่ำๆก็ 6 ปีนะครับ นานมากสำหรับช่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนจริงๆนะครับ กราบจริงๆนะว่าขอบคุณที่ติดตามผมถึงแม้ว่าผมนั้นจะทำคอนเทนต์ไม่ได้สนุกอะไรมากนะฮะ อย่างที่ผมบอกว่าขอเพียงแค่ท่านผู้ชม1คนเท่านั้นที่ติดตามผมจนถึงทุกวันนี้ และติดตามผมตลอดไปอ่ะผมก็ดีใจแล้วครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆครับ โอเค ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ Honkai Impact 3นะฮะ ก็เจอใหม่คลิปหน้าครับ มีอะไรสามารถพิมพ์ได้ใน คอมเมนต์หรือว่า description ได้เลยนะเอ้ย คอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ ตามสบายเลยครับ เดี๋ยวผมไปตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะฮะ อันไหนที่ผมตอบได้ผมก็ตอบนะฮะ โอเค สวัสดีอาจารย์เอลิเบเกอร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี สวัสดีครับ
ふふん、館長また仕事をサボっているのね。
館長、いい？あたくしの漫画を持ってきて、今すぐにね。テレサは世界一可愛いのよ。バーン。